มื้อนี้ก็เสาร์วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไฟก็ดับนี่ก็เลยได้มาจับไม้น้อยๆนี่ละเว้า มันก็มีเว้ามันก็ อย่าเว้าหั่นล่ะ <laughs> มีแม่นอย่าเว้าด้วยกิเลสน่ะเยอะ มันเฮ็ดประจำคู่มื้อนะมันก็เลยเป็น นิสัยคนได้ฝึกนิสัยหั่นล่ะนิสัยเว้าธรรมะนิสัยฟังธรรมะ นิสัยในธรรม ให้มัน ได้รับประโยชน์แต่ละมื้อกะ ได้มาเว้ามันก็ได้เพิ่มไปเทื่อละน้อยหั่นล่ะเติมหั่นนะว่าเติม เอาคำเว้าคำนั้นคำนี้มาเว้าก็มันก็เติมปัญญาเติมความรู้ในธรรมเข้าไป ก่อให้เกิดประโยชน์ได้คือกัน แต่ว่าถ้าผู้ฟังแล้วก็บ่รับเอามันก็ บ่ได้คือกันนั่นแหละฟังไปก็ คิดไปเรื่องอื่นไปหูได้ยินอยู่แต่ว่า ความคิดมันก็ นำไปคิดเรื่องอื่นไป มันก็มีคือกันในลักษณะนี้ก็ แต่ก็นั่นแหละก็แล้วแต่ บุคคล ที่สิ กอบโกยเอา ประโยชน์ มันมีให้เราได้ ศึกษาเรียนรู้เอา เพื่อเข้าใจเพื่อกันได้ประโยชน์กับสิ่งที่ เข้ามาอยู่โดยเฉพาะวัดนี่เขาก็ หมายถึงสถานที่ที่ให้ความรู้ในคำสอนพระพุทธเจ้าแม่นบ่เฮาเข้ามาเราก็ต้อง ทำความเข้าใจ ก็เราก็สิได้รับประโยชน์สูงสุด มีแม้นเอามามาแล้วก็บ่รู้เรื่องหยังมาอยู่วัดก็ บ่เข้าใจ บุญก็ยังบ่เข้าใจ มันก็เป็นสิ่งที่ต้องมาอธิบายกันคู่มื้อนั่นล่ะเนาะเพราะว่ามุมมอง ความเคยนะความเคยชินของเฮามันมันอาศัยซื่อกิเลส ในโลก เป็นเป็นหลัก <laughs> สัตว์โลกนี่มีกิเลสเป็นหลักมีตัวตนเป็นหลัก เป็นหลักก็คือมีความยึดนะนะ ยึดว่าตัวตนเนี่ย เราต้องมีความสุขนะ เราบ่ยึดทุกข์อันนี้มันเป็นหลักของสัตว์โลกที่ต้องมีมีเฮา การฝึกธรรมะเนี่ย ตามคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยคือมาพิจารณาตัวเฮามันบ่แม่นบ่มี สุขทุกข์บ่มีอยู่จริง นี่แหละเป็นสิ่งที่ ต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจ เราสิอยู่กับสิ่งต่างๆแบบ เข้าใจก็บ่เป็นสุขเป็นทุกข์นั่นล่ะ บ่ให้บ่หัวเราะ ก็หัวเราะให้บ่ให้ มันแสดงออกมาบางทีมันมัน มันอดบ่ได้เนาะกิเลสทำงานมันบางทีมันให้ได้ บางทีมันก็ยิ้มอันนี้นี่เว้านี่ก็ยิ้มเห็นบ่ ประมาณนี้นี่ มันก็เป็นการ รู้รู้เท่าทันว่ามันเป็นสังขารที่ ต้องทำงานของเขา แต่มีเฮายึดในการ ปรุงแต่งนี่บ่นะความคิดต่างๆการที่ว่าครูบาอาจารย์บางทีเพิ่นก็ว่ามาให้หยุดมาหยุดคิด ที่จริงไม่แม่นมาหยุดคิดแต่ว่ามาเรียนรู้ความคิด ที่บ่แม่นเฮาอะนะก็คือว่าสังขารนั่นแหละการปรุงแต่ง มันบ่แม่นเฮา มันคิดหยังมามันปรุงหยังมามันก็ดับไปหายไปบ่แม่นเฮา เพิ่นเพิ่นก็เลยรู้แล้วก็เข้าใจว่ามันเป็น ธรรมชาติความคิดอะบ่แม่นเฮาคิดนี่แหละก็คือหยุดคิดหยุดหยุดว่าสิไปรวมเสพในความคิดน่ะนะ คิดดีคิดไม่ดี บางเทื่อมันก็คิดไม่ดีมันกิเลสมันทำงาน เนี่ยมันคิดไม่ดีมันก็เป็นทุกข์แม่นบ่ มันคิด โกรธอย่างนี้ละคิดโลภ คิดเยื่อใดอันนั้นอันนี้ แล้วก็ได้มาแล้วก็สิมีความสุขนี่คิดไปแนวทางตัวตนคือไปแนวทางของ สัตว์โลก นะก็ต้องมามองนะมามองมาศึกษาความคิดว่า มันคิดแบบใดที่มันบ่เป็นโทษคิดแบบใดที่มันปล่อยวาง มันก็ต้องคิดเห็นบ่ เดี๋ยวนี้มันคิดแล้วบัดนี้เราก็ต้องรู้ ว่าความคิดก็บ่เที่ยงคิดดีก็บ่เที่ยง คิดเมตตาก็บ่เที่ยง แต่ก็ต้องคิดเมตตาแต่ก็ต้องคิดดี เพราะเรายังอยู่ในความคิดอยู่ในสังขาร อาศัยสังขารอยู่อยู่ แต่ก็ต้องเข้าใจสังขารว่าบ่เที่ยง นี่แหละเป็นการเรียนรู้ ธรรมชาติ เมื่อเข้าใจธรรมชาติที่บ่เที่ยงเข้าใจสังขารบ่เที่ยงมันก็บ่ลงเข้าไปยึด เอสังอุปสโมสุโขการเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งเห็นบ่ เป็นงานศพ บทท้ายนะบทแรกก็คืออนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโนว่าเอาผ้ามาวางไว้บังสกุลเพิ่นว่าว่า บังสกุล เออเอ๊ะบังสกุลแปลว่าหยังนอเพราะว่า อนิจจาแปลว่าหยังอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอนะว่า อุปัฏฐวยธรรมิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา เฮาแปลว่าเอาผ้าป้ามาให้เพิ่นเพิ่นบังสกุลเอา ได้บุญนะมาเอาเนี่ยบ่ฮู้เห็นบ่บ่ฮู้ความหมายว่า คำเว้าเนี่ยมันคือหยัง อนิจจาวัฏสังขาราแปลว่าหยัง เฮาได้ประโยชน์หยังกับคำเว้านี้สอนหยังแน่บางเทื่อพระก็บ่ฮู้ เบิ่งแต่ว่าโอ้ไตจีวรงามบ่นะเขาโยมมาถวายโอ้งามงามมาไปบังสกุลเอาเขาว่า เออ บังสุกุลนั่นก็ไม่ได้คิดหยังเว้าไปหั่นแหละ เห็นบ่ สวดไปก็ เออ นี่เห็นแล้วติวผ้าไตรงาม โอ้ ปัจจัยก็มีปัจจัยมีจักบาทเนาะในซองว่า อืม คิดแต่เรื่องอันนั้นได้ ไม่ได้คิดได้ว่าอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะ ศพนี้มันก็เน่าเปื่อยตายไปเนาะ เนี่ย เนี่ยคิดกันอยู่บ่ ฮะ โยมไปงานศพคิดกันอยู่บ่ว่า เออ สักมื้อเฮาก็ต้องไปตาย ต้องอยู่ในโลง พากันคิดกันอยู่บ่ ไปพากันไปนั่งให้ฮือฮือฮือ มองเห็นงานศพก็ได้ ผัวตายก็ฮือฮือฮือ ลูกตายก็ฮือฮือกันอยู่ ไม่ได้คิดพิจารณาว่า โอ้ คนเฮาเกิดมาก็ตาย ลูกก็ตาย ผัวก็ตาย เฮาก็ตาย เออ ที่พระเพิ่นสวดอนิจจาวัฏสังขารา เออ แปลว่าสังขารทั้งหลายบ่เที่ยง ชีวิตเกิดมา คิดนึกปรุงแต่งก็บ่เที่ยง เห็นบ่ ความบ่เที่ยงหมายถึงว่าปัจจุบันนี่ได้ ไม่แม่นว่าตายได้ สังขารบ่เที่ยง หมายถึงว่าสังขารนี่มันดับไปอยู่ตลอดเนี่ย คิดก็คือสังขาร ความนึกคิดปรุงแต่งเป็นสังขารเนี่ย มันก็ดับดับไปเนี่ย คิดว่าเป็นสุขก็ดับเนี่ย คำว่าเนสังอุปสโมสุโข ความเข้ามาสงบระงับสังขาร ก็คือมาเข้าใจสังขารมันบ่เที่ยง เฮาก็บ่ เฮาก็ระงับสังขาร บ่หลงในสังขาร ก็เป็นสุขอย่างยิ่งเห็นเนาะ เออ มันแก่มันก็ไป แก่ของมันไป เห็นบ่ ร่างกาย มันบ่เที่ยง อันนี้คือระงับเข้าใจอะนะ ระงับ บ่กระวนกระวาย เจ็บป่วยก็ เออ รักษาไป มันบ่หายก็ โอ้ ธรรมดาเนาะ เผื่อแน่เบิ่งเผื่อแน่บ่เจ็บบ่ป่วย เห็นอยู่เบิ่งเผื่อแน่บ่ บ่แก่บ่ตาย ไปเบิ่งอยู่โรงพยาบาลแล้วมันคือหลายแท้คน คลินิกน่ะเต็มอยู่ เออ เขาไปเฮ็ดหยัง <laughs> เป็นหยังคือไปหั่น เป็นทุกข์ เจ็บป่วยแม่นบ่ เออ มันต้องรักษากายแม่นบ่ อืม แต่ว่านี่แหละมารักษาใจรักษาสังขารให้เข้าใจสังขารบ่มีบ่รู้จักกัน ไปงานศพนี่ก็ไปเบิ่งสังขารแล้วเบิ่งน่ะบ่ไปพิจารณาสังขารที่บ่เที่ยง เห็นอยู่บ่พระพุทธเจ้าปรินิพพานพระอรหันต์เพิ่นปลงธรรมสังเวช เฮาไปบางคนบอกว่าโอ้ยสุภัททะเนาะพุทธสุภัททะเนี่ยพระเฒ่าๆเนาะบ่ได้รู้เรื่องธรรมะพระพุทธเจ้าปรินิพพานตายตายดีแล้วเพิ่นว่า <laughs> ตอนพระพุทธเจ้าอยู่สร้างอันนั้นสร้างอันนี้ เออศีลก็บัญญัติขึ้นมาเต็กมันเฮ็ดหยังบ่ได้แหละกระดุกกระดิกหยังบ่ได้แหละมันหลายโพดเพราะว่าเห็นบ่พระพุทธเจ้าตายดีแล้วเพิ่นว่า เออ นี่นี่ก็มีได้เห็นบ่ความคิดนะคนเฮาคือกันไปเห็นคนที่เฮาสร้างเนี่ยตายไปดีแล้วมึงตายดีแล้วเห็นบ่ <laughs> เสียงให้เขาตายอีก บ่มันนั่นล่ะมันสั่งมันมันตายดีแหละ ปรุงไปได้เด้คนเฮาฮักเด้ฮักผัวฮักลูกเฮาเด้ให้แม่นบ่ โอ้ยตายเนาะคือยังหนุ่มยังน้อยอยู่คือตายว่าให้แหละ อืมมีเยอะเขาตายมีเยอะเขาพลัดพราก เห็นบ่ บอกว่าสิ่งที่เฮาฮักหรือสิ่งที่เฮาสั่งนะสักมื้อก็ต้องพลัดพรากคือตายจากกัน นี่นี่แหละความบ่เที่ยงแท้แน่นอน ความเข้ามาเรียนรู้สังขาร เข้าใจมันก็ระงับสังขารแหละ เบิ่งก็เป็นประโยชน์เห็นบ่ แฮ่งไปงานศพนี่โอ้ยแฮ่งได้ประโยชน์เป็นพระแฮ่งดี เพราะว่า พระนี่เนาะไปงานศพตลอดเด้เขานิมนต์ไปก็ไปพิจารณาเห็นบ่แต่พระเขาไม่ได้เหมือนว่าไปพิจารณาได้ โอ้ได้ซองแล้วกูกูได้ปัจจัยแล้ว สวดเด้อครูบาเด้อหาสวดกุศลาเด้อ บ่ได้ได้ขายหน้าเขาได้เพราะว่าได้ เออ ได้มุงไปจะได้ซองไม่ได้ไปมุงไปเออ เอาเป็นอย่างน้อตายอายุเท่าไหร่น้อเอาเอาไปนั่งเบิ่งอายุเอาไปนั่งเบิ่ง เอาเป็นมะเร็งตายเห็นบ่ไปไปเผา เออ ศพเนี่ยพี่สาวแม่นั่นเนี่ยบ่มะเร็งเนี่ยนะอายุหกสิบสาม หกสิบสี่บ่เนี่ย ตายเห็นบ่คน พิจารณาแหละก่อนเราสิตายมะเร็งนี่โอ้มันทรมานได้ไดน้อ เออ ผมก็หัวโล้นแม่นบ่ <laughs> เป็นมะเร็งมองนั้นมองนี้เนี่ยโรคหลายในร่างกาย โอ้โรค ทุกคนนี่มันมีอันอย่างที่ ต้องเจ็บต้องป่วยโรคต่างๆก็แตกต่างกัน หลีกหนีไม่ได้ เกิดมาเนี่ย ก็ต้องมาเป็นในนี่แหละ บ่เป็นโรคนั้นโรคนี้มันก็เป็นโรคแก่เนี่ยโรคชรานี่เด้ สุดท้ายก็โรคตายเห็นบ่ เกิดมาพร้อมกับความเป็นโรค โรคชรานี่ยังรักษาบ่ได้เนาะ สิรักษาในใดโรคชราแก่ไปคู่มือเนี่ย เนี่ยมันมีโรคติดตัวกัน โรคหิวอีหยังโรคกิเลสตัณหาอีหยังแห้ง แห้งอันนี้เลยแห้งตัวร้าย โรคกิเลส โรคตัวตนนะนะเออโรคยึดมั่นถือมั่นตัวเฮาอะนะมีได้ดังใจนี่โอ้ย เห็นบ่ มันสิบ่ยอม มันคือเด็กน้อยมีได้ดังใจบ่ยอมกูจะกินไอติมกูจะไปเล่นม่องนั้นม่องนี้ มีได้ดังใจก็ให้เห็นบ่ นี่แหละ ความมีความยึดถือตัวตน นี่ธรรมชาติมันติดตัวมาเนี่ยข้ามภพข้ามชาติมา ทีนี้บ่ศึกษาธรรมะมันก็ลงเป็นตัวตนต่อไปในนี้แหละ นี่ธรรมะคำสอนพุทธเจ้านี่เพิ่นมาสอนให้เฮานี่ เรียนรู้ทุกข์อริยสัจสี่นี่ความจริง อันประเสริฐเห็นบ่ เพิ่นตรัสรู้อันนี้ รู้ว่าทุกข์นี่มัน เฮ็ดแนวใดให้ควรเรียนรู้ มีได้บ่ควรที่จะ หลีกหนีเพราะเกิดมาแล้วมันทุกข์อยู่แล้ว ให้กำหนดรู้ทุกข์นี่มันทุกข์กันทุกคน ทุกข์ประจำสังขารก็นี่นี่พากันทุกข์ ทุกข์ที่สองทุกข์เพราะใจที่มันยึด ประจำสังขารคือทุกข์นำกายนี่แหละ กายที่มันเป็นทุกข์นี่แหละ มันเห็นว่ามันแก่ ทุกข์ที่สองคือทุกข์เพราะยึด นี่ สิ่งที่พระพุทธเจ้ามาสอนเนี่ย คือมา แก้ทุกข์ที่ใจเนี่ย แก้ทุกข์ที่กายบ่ได้ดอก แนวใดมันก็ต้องทุกข์อยู่แล้วในกาย มันต้องตายอยู่แล้วแม่นบ่ เดี๋ยวทุกข์ที่ใจนี่บ่ยึดกายอะนะว่าเป็นเฮานี่เนี่ย มัน มัน มันเลยบ่หลงในสังขารที่มันบ่เที่ยงคือกาย เนี่ยเพิ่นว่าแก้เบิ่งเนี่ย บ่มีไผแก้ได้หรอกทุกข์ในกายนะ แต่แก้ที่ทุกข์ที่ใจได้ พระพุทธเจ้าแก้ได้ เออ ทุกข์ในอริยสัจนี่คือตัณหากิเลสตัณหาเนี่ย ทุกข์หมดทุกข์เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นตัวตน ที่ส่วนคนเฮามันทุกข์ย้อนนั่นยึดมั่นถือมั่นตัวตน ทุกข์ประจำร่างกาย ทุกข์กันทุกคน เศรษฐีก็ทุกข์ กษัตริย์ก็ทุกข์ เนี่ยพระราชา บ่ทุกข์แนวใดแม่ว่าต้องกิน ต้องยืนเดินนั่งนอนเด้ บริหารธาตุขันธ์ ทุกข์อยู่แล้วอันนี้ ทุกข์ประจำ ร่างกายสังขาร ทุกข์ในใจตัวนี้อีก นี่นี่ บ่รู้ธรรมะนี่ ทุกข์เติมเข้าไปอีก เออ ทุกข์ว่าตัวตน ต้องหาแนวที่มันเฮ็ดให้ใจได้เกิดอารมณ์ที่น่าพอใจ เห็นไหมบ่ ถ้าบ่พอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรส นี่แหละ ตัวนี้ก็ทุกข์เพิ่มขึ้นมาอีก อีก อีกเลย ไม่เฉพาะกายนี่ ถ้ากายมันเจ็บนี่แห้งทุกข์ เห็นบ่ กายก็ทุกข์ ใจก็ทุกข์ ในที่นี้มาหูธรรมะแล้วมันก็มียึดกายแม่นบ่ กายมันทุกข์ มันก็เข้าใจ โอ้ มันเป็นสังขารบ่เที่ยง กายบ่แม่นเฮา นี่คือเข้าใจธรรม ก็ว่างแหละ แม่นบ่ เข้าใจธรรมว่ากายแม่นเฮา ก็มองทุกอย่างว่า เออ บ่แม่น ของเฮาคือกัน เป็นสิ่งที่ เสื่อมไป เกิดดับไป เห็นบ่ สังขารทั้งหลายบ่เที่ยง มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี่แหละอนิจจาวัฏสังขาราก็ได้ ก็พิจารณาไปเลยแหละ มันจึงเป็นสุขอย่างยิ่ง <laughs> พิจารณาเนี่ยได้ สัตว์ทั้งหลายตายอยู่ด้วย ตัวเราจะตายอย่างนั้นนั้นเทียว อย่างนี้ว่าที่สวดกันอยู่ บทสวดนี้ดีได้เห็นป่ะ ธรรมะสังเวชก็เพื่อนี่นะ ไม่สวดคู่มือก็เพื่อน้อมพิจารณาคู่มือ เอาทำวัดคู่มือนะ ได้สวดบทแปล อภิณหปัจจเวทแน่เนี่ย ทวัตติงสาการปะทัง หลังกายของเฮา กายของเรานี่แล เบื้องบนปลายผม เบื้องต่ำปลายผมเนาะ เบื้องบนปลายเท้า เห็นบ่ เท้ากับผมมันก็เหม็นเน่าคือกันนั่นแหละ เห็นบ่ ปากกับก้นก็สกปรกคือกันนั่นแหละ ก้นมันสกปรกกว่า มันบางคนบอกว่าได้เนาะ ปะ ปะมันบ่ได้สกปรกได้ก้นหมดแต่ว่ามันมีขี้มีกลิ่นเหม็น บ้า ปะมีเหม็นบ่เจ้าว่า <laughs> ขึ้นปะแปลงแค้วคู่มือ เห็นบ่บ่ได้พิจารณาเนี่ย มัน มัน มันมีเห็น แต่พิจารณาธรรมะแล้วโอ้เหม็นอีหลีปากกับก้นสกปรกเท่ากัน เหม็นสิ่งปฏิกูลโสโครกน้ำลายก็เหม็นเห็นปะ โอ้ยมีแต่ของเหม็นเต็มร่างกาย พิจารณาเพื่อหยังเพื่อคลายความยึดว่ากายเฮา หนึ่งแหละเห็นบ่พิจารณาว่าใจเฮาที่เขามายึดในกายสองนี่เห็นบ่ นี่แหละพิจารณาสังขารพิจารณาตามความเป็นจริง ผู้มีปัญญาก็ศึกษาไปเรียนรู้ไปก็ ละ นี่แหละประพฤติในพรหมพรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้านี่แหละคือการมาศึกษาธรรม พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสังวระคือเพื่อสำรวมระวัง ระวังความยึดถือในตัวในกายนี่แหละ ในใจนี่ว่าเฮานี่แหละ สองก็คือเพื่อปหานะปหานะก็ละละเมื่อมันเห็นว่ามันเหม็นกายใจเฮาก็ละ ละความยึดนะละความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์กับกายกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ในโลกนี่แหละ พอเห็นว่ามันบ่เที่ยงสังขารบ่เที่ยงสุขก็ส่ำนั้นล่ะ ทุกข์ก็ส่ำนั้นล่ะมันก็ธรรมดา เขามาด่าก็ธรรมดาเขามาส้มก็ธรรมดา ใจเบิ่งใจเจ้าของสิไปสุขไปทุกข์กับไผ เนี่ยมันมันจบอยู่ที่ที่ใจเห็นบ่เนี่ย เนี่ยมีธรรมมีมุมมอง แตกต่างเห็นบ่ นี่แหละมันบอกมันมันมันมีมองที่ว่าบ่คือหมู่มันก็เลย เจอเหตุการณ์นี่ก็ซื่อๆอยู่เห็นบ่ตายก็ไผตายก็ซื่อๆเข้าใจไม่เหมือนว่า สิไปให้เห็นหยังแม่นบ่ ญาติพี่น้องเฮาตายก็เข้าใจ ก็ปลงแหละ ตายแล้วเขา ยังบ่ได้ละกิเลสยังมีละตัวตนละอุปาทานขันธ์ได้ก็ต้องไปเกิดต่อเห็นบ่ นี่เหตุแหละเป็นเหตุ ว่ามันมีเชื้อของความเกิดคือตัวตน เพราะความยึด ยึดในผู้นั้นยึดในผู้นี้นี่แหละ แล้วเป้าหมายของ ชาวพุทธผู้ปฏิบัติธรรมที่สนใจเนี่ยต้องขยับก็ เลื่อนชั้นจิตนะให้เกิดปัญญานะ เฮาสิฉลาดขึ้นนะเฮาสิอยู่ในโลกแบบบ่ทุกข์นั่นล่ะอยู่แบบเข้าใจบ่เข้าใจสังขาร ความสุขบ่ได้ไม่บ่ได้อยู่ที่ความร่ำรวย มีอิหยังสะดวกสบายดอกแต่มันอยู่ที่การ เข้าใจในเหตุปัจจัยที่เฮาเฮ็ดมาแล้วก็อยู่ไปแล้วบัดนี้ ความสุขมันคือความพอดีที่อยู่ในปัจจุบันนี่แหละ ดีหมดเห็นบ่เขามาด่ากันดีหมดคือการวางใจเจ้าของ เขามีดีก็เรื่องของเขาอะนะเฮานี่รักษาใจของเราให้มันดีว่าเฮาได้หยังกับสิ่งปรากฏน่ะนะ เหตุการณ์ร้ายเหตุการณ์ดี การสูญเสียลูกสูญเสียผัว ลูกมีดีผัวมีดี ผู้นั้นผู้นี้มีดีเห็นไหมคืออยู่ในวัด ลูกศิษย์บ่ดี พระบ่ดีเออเฮาได้ประโยชน์หยัง เสียบอยู่บ่เฮาเป็นสุขเป็นทุกข์นำเพิ่นอยู่บ่ ถ้ายังเป็นสุขเป็นทุกข์นำก็แสดงว่ายังมีตัวตนน่ะ นี่เข้าใจธรรมเห็นบ่ คิดเบิ่งดีๆได้ขนาดฟังธรรมนี่ยังมียังมีตัวตนเนาะยังมีการสร้างครูบาอาจารย์ก็มีเห็นอยู่บ่ ยังหายพอหลวงพ่อก็ยังมีเห็นอยู่บ่ ธรรมดาได้กิเลสนะ บอกว่าให้ละความยึดมั่นในผู้นั้นผู้นี้ก็ยังมีเห็นอยู่ กิเลสเจ้าของอ่ะ ยังเสียครูบาอาจารย์ ผู้ใดดีก็โอ้ยเจ้าคือดีเด้อฮักแหละ <laughs> ผู้ใดเอาเงินมาให้ก็ฮักเขาเป็นบ่ เพราะว่าเขาดีเด้เขาให้เขาให้นะให้อหย่างให้เงิน เงินนี่ให้เฮาเฮาได้เงินเฮาก็ไปซื้ออย่างเฮาสิได้ดังใจเฮานั่นนี่กิเลสตัณหาในใจ นี่คือคิดว่าเขาดีเขาเป็นผู้ให้ความสุขเฮานะก็คือให้เงินเฮาล่ะ เฮาก็เลยว่าเขาดี เห็นบ่มีคนเอาเงินมาให้นี่เฮาเฮาว่าเขาดีแล้วได้แม่นบ่ เออ ไม่ได้คิดพิจารณา ก็จังก็ยังว่าอยู่การให้ธรรมะพี่มันดีสุดให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงเนี่ย ให้ความฉลาดให้ความโง่ หายไปเมื่อมีความฉลาดมีความเข้าใจนะ สุขมันมันอยู่ในขณะขณะที่บ่หลงในสิ่งปรากฏ หู หูหนวกตาบอดแขนขาดมันก็บ่ทุกข์มันมีธรรมนั่น อันนี้มันบ่มีธรรมมันก็หลงไปหมดแล้วมีเงินจึงมีความสุขบ่มีเงินกูทุกข์ กรรมยังของกูน้อยเพราะว่าโอ้คือทิ่มลูก คือเป็นคนบ่ดีเออเฮ็ดแนวใดดีแก้แนวใด หาวิธีการแนวใดสะเดาะเคราะห์บ่ ทำพิธีกรรมหยังน้อไปหาบ่ ดูบ่วะ <laughs> เออ ไปหาไปเลย ก็ธรรมดาเนาะรู้มีดีก็รู้เออมันมันโสไอ้เนาะก็รู้กับกรรมของรู้เฮาก็ฝึกใจของเฮาแล้วแหม ไปทุกข์นำเฮ็ดหยังนะ มันมีธรรมแล้วนี่ แนวดีก็บ่ไปแหละเนี่ยเออบ่ว่าจะเฮ็ดในนี้มันเป็นเหตุให้เป็นทุกข์เด้อรู้ โสนี่เจ้าเฮ็ดเจ้าสิตกนรกนะก็บ่เนี่ย บ่ฟังก็เอาเฮ็ดไปแหละ ตกนรกติดคุกไปนั่นนั่นแหละเห็นบ่ เมื่อใดรับกรรมก็เจ้าของแหละ เฮาอันนี้พระเจ้าของ ไปยึดนะนะเห็นบ่รู้ติดคุกเจ้าของก็ทุกข์ติดคุกนำโลกเห็นบ่ <laughs> เสียไปหมด เออลูกมาบวชก็ดีใจนำโลกอันนี้ก็เสียคือกันนั่นนี่ก็เห็นบ่ เออแต่ว่าแน่ดีมันดีอยู่เนี่ยเฮ็ดเป็นสื่อนะเห็นบ่เป็นสื่อให้ทำความดีก็ถือว่าดีนั่นแหละ ดังนั้นเฮามาอยู่วัดไปพยายามรับสื่อกระตุ้นให้เกิดประโยชน์ให้มีปัญญา ให้มาอยู่วัดแล้วแทนที่เราได้ขึ้นสวรรค์บัดตกนรก แทนที่สิบ่โกรธบัดแห่งสูนกว่าเก่าอีก มันแม่นบ่ล่ะ เนี่ยแสดงว่าบ่ได้ประโยชน์ ประโยชน์จากวัด บ่อาศัยซื่อกระตุ้นให้ ย้านบาป บ่มีการย้านบาปได้แม่นบ่ เห็นอาหารกับข้าวหลาย เห็นต้นมะม่วงในวัด โอ้ เอาซะบ่ พระบ่อยู่ ชีบ่อยู่ว่ะ <laughs> นี่แล้วมันเป็นเป็นเปรตในนี้เห็นบ่ แทนที่เราย้านบาปเนาะมาวัด เห็นพระเห็น ชีแล้วก็สำรวมโอ้ย ตาอ่อนซ้อนเพิ่นแท้ทำบุญ เนี่ย ละกิเลสนี่นี่ทางไป ที่ดี เนี่ยมีมันมีความสำนึกแนวนี้ จิตใจคนคู่มื้อนี้แหละ มันแข็งกระด้างอะนะมันบ่ค่อยอ่อนน้อมถ่อมตน มันซื่อกิเลสมันก็รุนแรงว่าล่ะรับแต่ซื่อ มันกระตุ้นให้มีตัวตนหลายมันก็เลยมันหนานะ นี่แหละมาฝึกฝนมาฟังธรรม ให้กิเลสมันเบาบางลง ใจมันก็น้อมลงมาในทางธรรมว่าหนักแน่นในทางธรรม เด็ดเดี่ยวในทางธรรม สิบ่เฮ็ดชั่ว โดยประการทั้งปวงบ่มีโอกาสทำชั่วก็บ่เฮ็ด มีโอกาสที่ขโมยของเขาหรือว่า กระเป๋าเงินเขาตกก็บ่เฮ็ดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิด คือเห็นกิเลสในใจเจ้าของนั่นล่ะความอยากได้หั้นนะความโลภ อืมแล้วเอาของเขามาแล้วเออเขาสิอยู่แนวใดเห็นบ่เงินเฮียเนี่ยเห็นบ่ เกิดฮอดจิตเขาใจเขาใจเฮาอะนะเนี่ย มองในรอบด้านทุกคนก็ต้องการความสุข บ่มีไผจะเป็นทุกข์ดอกดังนั้นอยู่ในสังคมอะอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยความเมตตากันนั่นล่ะศึกษาธรรมะก็แฮ่งเห็นทุกข์ บ่เยอะ จ่มบ่เยอะด่าไปดอกแต่ว่ามันก็ต้องมีหน้าที่ที่ว่าต้องเว้าต้องจากันต้องติ เพื่อแก้ไขหั้นนะติเพื่อก่อ ก่อในคุณงามความดีนั่นล่ะ เอาพิจารณาเบิ่ง เอาธรรมะฟังส่ำนี้แหละสาธุ
สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทา มิ
เนาะรับพรแหละอนุ โมทนาบุญนำเด้อรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณีโชติรโสยะถา วัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เดียกา ยุโกภวะอภิวันธนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังอายุโทภระโททีโร วันนโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโส อธิคาจติอายุงทาตวาภลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโทนิคา ยาสวะโหติยาทายาทุปปัจจติหิติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
กราบพระพร้อมกันครับ พร้อมแล้วกราบ
พุทโธ
พุทโธ
เมนาโถ
กราบ
ธัมโมเมนาโถ
กราบ
สังโฆ เมนาโถ
<coughs>